สวัสดีครับ ผมเบียร์ซ่าบ่าวอุบล ลองว่าวหาธงชาติกันครับ เป็นลมเบาๆครับ ว่าววิ่งหาลม เห็นบ่ครับ เดี๋ยวย่างไปหม่องผูกเชือกกันครับ อยากได้ลมแฮงๆนะครับ ว่าวสิได้ซัดขึ้น อันนี้พอแต่แซวหาลมนะครับ เชือกเบาๆครับ ลมอยู่ปลายไม้นี่ครับ สูงๆบ่มีเลย เดี๋ยวลมแฮงมาก่อนครับ ลมแฮงกำลังมาครับ เบิดดีละ ฝนกำลังตกเลยครับพี่น้อง ครับผม ถ้าลมแฮงมามันก็จะนิ่งครับ เอาตัวนี้ จุฬาซัดขึ้นแล้วครับ ถ้าลมแฮงมา จุฬาเมตร 50 ลายธงชาติครับ เดี๋ยวซูมไปเบิ่งครับ ฝนตก ฝนลงเม็ดแล้วครับ ลมเบิดแล้วครับ ฝนมาบัดนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube เบียร์ซ่าบ่าวอุบลหน่อยนะครับผม แล้วก็เพจว่าวอีสานเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม สวัสดีครับ ฝนตกแล้วครับ ฝนลงเม็ดนะครับผม เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปลง YouTube ให้พี่น้องชาวว่าวดูครับผม สวัสดีครับ